สวัสดีครับผมก๊อฟอุปกรณ์ช่างครับวันนี้ส่งรถอีกคันครับเป็นรถ แทรกเตอร์ครับ Ford แปดสองหนึ่งศูนย์นะครับรถนอกครับ นี่ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยครับปะผุทำสีนะครับคันนี้ พ่นสีล้อเรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถครับ วันนี้เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถนะครับ งบประมาณสองหมื่นครับสองหมื่นนะครับสองหมื่นถ้วนนะครับทำสีใหม่ ติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับผมก๊อฟอุปกรณ์ช่างนะครับวันนี้ก็ส่งรถเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ครับ โอเคครับ นะครับ ผมครับ ผมก๊อฟอุปกรณ์ช่างครับผม